มาเลยจ้า มาเลยจ้า แสงเหนือนะคะ แสงเหนือ แสงเหนือ รอบสองนี่นะคะ เมื่อคืนเนี่ย แสงเหนือมารอบสองค่ะทุกท่านค่ะ แสงเหนือมารอบสอง อุ้ย สวยไหมคะทุกท่านคะ ออกตะเขียวเขียว ยายก็รอดูว่าเมื่อไหร่มันจะ แดนซิ่งให้ดู <laughs> มันจะเด่นไม่เด่นอือฮึ อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ทุกท่านค่ะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะอือฮะ เอ้ย อากาศมันเย็นอือฮึ อากาศมันเย็นยายถ่ายได้ไม่ชัดนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ่ายได้ไม่ชัดอืม ถ่ายได้ไม่ชัดเท่าที่ควร อากาศมันเย็นมาก โทรศัพท์มัน frozen อือฮึโทรศัพท์มัน frozen ดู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 โอ้ โทรศัพท์มัน frozen หนาวอือฮึยายวิ่ง เข้าวิ่งออก อันนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะคะ ตีหนึ่งแล้ว ตีหนึ่งแล้วอือฮึ ตีหนึ่งแล้ว ยายก็รอดูจน ได้รอบสอง เพราะว่า แสงเหนือมันไปแล้วมันก็หายไปอยู่ๆมันก็โผล่มาอีก มันมาตอนหลังนะมันมันมัน มันไม่เยอะเหมือนตอน อ่าหัวค่ำตอนหัวค่ำมันมาแล้ว มันมาอยู่อ่ามันมาใหญ่เนาะอ๋อมันมาต่ำอันนี้มันอยู่สูง อยู่สูง เออกล้องมันก็เย็นด้วยจับภาพได้ประมาณนี้เลยนะคะพี่น้องจ๋า กับภาพได้ประมาณนี้แล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เออ โอ้ คนที่เขาขับรถผ่านเขาก็จะงงว่ายายทำอะไรตีหนึ่งตีสองไม่นอน <laughs> ตีหนึ่งตีสองก็ยืนถ่าย <laughs> ก็ <laughs> เมื่อคืนนี้กะว่าจะขับรถออกไปถ่ายอยู่ไอ้ตรงที่อ่ามันชัดๆลงมาพอดีเลย ลงมาพอดี ขับรถออกไปไม่ได้เลยแสงเหนือมาแล้วมาอย่างก็ไฟเล็บเลยโอ้โห ทำได้เก้านาทีอืม ทำได้เก้านาทีเอง เออ มันไม่ได้เยอะ อันนี้ก็จะได้สักกี่นาทีคะทุกท่านคะ จะได้สักกี่นาที อันนี้ก็จะได้สักกี่นาทีอ่าฮะ โอ้ได้แค่ไหนก็เอาเลย มันเป็นบางครั้งนะ บางครั้ง มัน มาต่ำโอ้จะมองเห็นชัด มันมันไม่ได้ มันมาออกขาวขาวเขีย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 วขาวขาวอยู่ข้างบนสูงมันอยู่สูงแต่พออยู่สูงแล้วกล้องเราจับไม่ได้อ่ะอืม มันจับได้ประมาณนี้ มันเป็นเส้นเส้นมันไม่ได้ มาต่ำ ให้เราเห็นชัดๆมาต่ำให้เราเห็นชัดๆไอ้ตอนค่ำนะมันมาต่ำแต่มันอยู่ไกลยายก็วิ่งไม่ทันเนาะเออ มาจุดที่ยายว่าจะไปชมนั่นแหละ ในจุดที่ยายว่าจะไปหา ว่าจะขับรถออกไปดู พอตาเขาทำงานเนาะเขาก็ไม่อยากไปด้วยเลย เออ อยากไปก็ต้องไปเองอือฮึ นะคะยายก็ถ่ายเอารอบๆบ้านนี่แหละ อาจจะเห็นเหมือนจะ ซ้ำๆแต่ก็ต้องคอยดูนะคะเพราะว่าถ้าเกิด มันมาเยอะนะตรงนี้ก็จะเยอะเวลามันโผล่ทีมันก็มาอยู่แถวบ้านยายนี่แหละเออมันจะพาดตรงนี้แหละก่อนเพราะมันมีแอ่งน้ำอยู่ อ่าด้านข้างหน้าน่ะ มีแอ่งน้ำอยู่ด้านข้างหน้าฮู้ฮู้ฮู้ นะ มันอยู่กับปรืกับรอยมีที่กล้องจับได้แบบนี้ จับภาพได้แค่เขียวๆก็ยังดีนะตอนมันดิ้นน่ะยายอยากจะจับภาพตอนที่มันวิ่ง จับภาพนิ่งนั่นเนี่ย จับภาพนิ่งให้มัน ให้ ดูให้มันวิ่งเวลามันวิ่งมันวิ่งแบบไหนเออ มันอยู่ไกลสูงเกิน แต่ก็ ลงลงไปอย่างนั้นแหละ เผื่อใครที่แบบว่าเขาไม่เคยได้ดูก็จะดูถ้าใครจะดูชัดๆก็ เอ่อ ดูคลิปก่อนๆเด้อเพราะว่า วันนี้ไม่ค่อยได้คลิปชัดเลย ไม่ค่อยได้คลิปชัด แต่ยายก็บอกเพื่อนๆเลยว่ายายจะถ่ายแสงเหนือวันนี้รอแสงเหนือ อาทิตย์นี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ แสงเหนือหรอกเพราะว่า เช็คดูแล้วไม่มีแสงเหนือ พอประมาณเลยนะคะทุกท่านคะ พอประมาณนะคะ ได้พอประมาณ พอได้ ชมไปลางๆการ แสงเหนือนะถ้า ไฟมันเยอะมันจะมองไม่สวยนะคะทุกท่าน อือฮะ ไฟมันเยอะมันก็มองไม่สวยแต่ถ้าใครจะดู ตรงมืดมืดเปิดโทรศัพท์แล้วก็ไปจอดูมืดมืดก็จะเห็นชัดอยู่ <laughs> จะเสียสายตามีแต่เขียวเขียว เออ มีแต่เขียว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  ว่าจะไม่ลงก็เออ ลงไปก่อนพอได้คลิป พอได้คลิปใส่ พอได้มีงานลงอ่า ยายก็ นอนตีหนึ่งเนาะ นอนตีหนึ่งไม่ได้ออกไปทำคลิปแล้ววันเนี้ยเออ มัวแต่ตามล่าแสงเหนือวิ่งจนขาจะเคล็ดเนี่ยฮะ วิ่งหอบตะหืบตะหาบขาเคล็ดเลย วิ่งหอบตะหืบตะหาบขาเคล็ดนะคะทุกท่านค่ะ เออช่องยายสุภาก็มี เอ่อธรรมชาติให้ดูนะคะ อันนี้ ออร่านะคะแสงเหนือมันเกิดมาจากอะไร ยายก็ไม่ อธิบายไม่ถูกเข้าไปดูใน Google ก็บอกว่าออร่า ออร่า ออร่า โออ่านสองตัว สระโอรอเรืออ่าฮะ รอเรือสระอาออราออราอืม เปเปจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทย <laughs> ภาษา ถ้าอ่าภาษาพูดพื้นบ้านเขาก็จะเรียก Northern Light จากภาษาอังกฤษนะคะ Northern Light ภาษาไอซ์แลนด์เขาเรียกแสงเหนือว่า Norðurljós จะผิดกันนิดหนึ่ง ผิดกันนิดหนึ่งเวลาแขก ไปใครมาเขาก็บอกว่า I want to see Northern Light นี่ไงนี่แหละคือ Northern Light เฮ้ย นี่คือแสงเหนืออือฮึ มาก็ เธอเจอจังหวะ อากาศดีก็ไม่มีเมฆก็โอ้พอดูได้นะคะ อือฮึมันก็มีไปทั่วอืมมันก็มีไปทั่ว อือ ก็มีไปทั่วนะคะทุกท่านค่ะ มันไม่จำกัดหรอกว่าไอ้นี่อือฮึโอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ